สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาดามฝรั่งฟินแลนด์มาแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดแนวกินอีกแล้วจ้า นี่ค่ะ ปลานิลค่ะ ปลานิลโตใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เราจะกินหมดหรือไม่ บักโตบักเอฟค่ะ เฮ้ย บ่เหลือคือเก่า เป็นคนมักกินปลาพี่น้อง เป็นคนมักกินปลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ในท้องนี้ยัดตะไคร้เข้าไปแล้วค่ะ ให้มันหอมๆเนาะ เฮาก็สิเอารสดีดีกว่า โรย เพื่อให้มันหอมๆ เพราะว่า เฮาบ่ได้หมักไว้พี่น้อง บ่ได้หมักไว้ จะเอาไปกินกับน้ำ สิกินเป็น กินกับน้ำจิ้มบักถั่วแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ต้องใส่หลายดอก มันสินัวเลย เอาอีกจักชั้นหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าชั้นเดียวไม่ค่อยจะ มั่นใจสักเท่าไหร่ คุมไว้ค่ะ เฮาสิเอาเข้าเตาอบเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาเข้าเตาอบค่ะ เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ เฮาจะเปิดเตาอบเฮาค่ะ นี่ค่ะ เตาอบ นี่นะคะ เปิดมา ไฟบนและไฟล่าง เราจะเปิดสัก 200 เนาะค่ะเนาะ เปิด 200 ค่ะ แล้วเฮาก็สิเอาเข้าในเตาอบค่ะ นี่นะคะ เอาเข้าไปในนั้นเลยค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าเฮาสิใช้เวลา ตอนนี้ตั้งเวลาก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาทำน้ำจิ้ม ปลาเผาเราก่อน เฮ็ดน้ำจิ้มถั่วค่ะ ถั่ว น้ำมะขามเปียก กระเทียมธรรมดา แล้วกระเทียมดอง แล้วก็น้ำมันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะ เอาใส่โถนะคะ ทุกคน เทก่อนดีกว่าไหมอ่ะ เราต้องเฮ็ดเพื่อพ่อใหญ่นำค่ะ แต่สิบ่ใส่พริกไปเลยบ่ได้เพราะว่า พ่อใหญ่เลา กินพริกบ่ได้เลย เลาบ่คือหลัวคนอื่นหลัวคนอื่นเขาก็ยังกินพริกได้เด้พ่อใหญ่นี่กินบ่ได้ค่ะ แก เขาเรียกอะไรอ่ะ แกสิเป็น กรดไหลย้อนจ้ะพี่น้องเป็นกรดไหลย้อนเนาะค่ะเนาะ เราจะต้องใส่น้ำอุ่นนำพี่น้องเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันสิแห้งเนาะเอาน้ำอุ่นมาใส่จักหน่อยก่อนค่ะ น้ำร้อนเลยก็ได้ เอาร้อนๆก่อน เอาน้ำร้อนนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันเสีย ปั่นบ่ไป เครื่องนี้ท่านได้แต่ใดมา เห็นเขามีหยังก็ยังมีโอ้ปิดผิดทางพี่น้อง เฮ้ย เห็นเขามีหยังก็อยากมี ไปลูบๆคำๆหลายผัวก็ซื้อให้อีกคือเก่าพ่อใหญ่เราสิเป็นแนวนั่นล่ะ เอาค่ะ พักเบรก มาดามสิชอบกิน กินน้ำ ไอ้น้ำจิ้มเป็นถั่วนี่แหละค่ะ น้ำจิ้มเป็นถั่วมาดามชอบนะคะ คือมันยังไม่ค่อยละเอียดค่ะ คือน้ำมันแห้งก่อน เอาน้ำอีกสักหน่อย เพราะว่าถั่วนี่ เขาเอาน้ำร้อนเด้อใส่พี่น้อง เพื่อเป็นการว่าบ่ปวดท้องเนาะ เอาน้ำร้อนใส่จ้ะ เหมือนว่าจะรู้สึกจะติดข้างในแล้วพี่น้อง เสียงปั่นแบบ โอเคแล้วพี่น้อง โอเคเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะ เรียบร้อยนะคะ หอม หอมกระเทียม หอมกระเทียมดองนะพี่น้องเนาะ ที่นี่ เขาก็จะปรุงค่ะพี่น้อง เราจะปรุงรสชาติเนาะค่ะเนาะ ปรุงก่อนเพราะว่า เขาจะคอยใส่พริกที่หลังค่ะ ใส่ชูรสลงไป บ่ได้ดอกคุณรัวนะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ คุณรัวน่ะบ่ได้เด้ ต้องแบ่งไว้ให้คุณรัวนำ เดี๋ยวรัวสิบ่ปลื้ม รัวมักกินปลาคือกัน รัวก็ชอบปลาเหมือนกัน ปรุงใส่เครื่องแล้วก็ปั่นอีกจักหน้อยหนึ่งให้มันเข้ากันเนาะค่ะ โม่ย <laughs> พ่อใหญ่เลิกงานมา คุณทำอะไร เฮ้เฮ้ กาล่า แต่แหนนเต้นกาล่า
Aha.
ยอ เสร็จแล้วค่ะ แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วค่ะ <laughs> อย่าให้เบิ่งค่ะ ปลาเผาของเราเสร็จแล้วนะคะ ปลาเผาค่ะ น้ำจิ้มถั่วค่ะ น้ำจิ้มถั่ว เส้นหมี่ไวๆค่ะ ผักของเรามีแค่2อย่างเด้อจ้า มีผักชีกับผักกาด ขาวเนาะ โอ้ย มาพี่น้อง หิวเนาะค่ะเนาะ หิว เอาปลามาใกล้ๆนะคะคุณ เขาจะกิน ใส่ผักกาดขาวก่อนพี่น้อง เส้นหมี่ มันต้องกินคำใหญ่ๆใช่ไหมคะ มันถึงจะแซ่บ อุ้ย เขาจะเฮ็ดจั่งใดกับปลาคือฮ้อนแท้ล่ะบัดนี้พี่น้อง ฮ้อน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  very hot very hot ปลามัน hot very hot ว่าซั่นภาษาอังกฤษว่า บัดนี้ภาษาฟินแลนด์ว่าจั่งซี้เด้บัดนี้ Kuuma ว่าซั่นเด้ภาษาฟินแลนด์ว่า Tosi kuuma tosi แปลว่ามันร้อนมากๆถ้าว่า kuuma ซื่อๆเนี่ย มันฮ้อน ถ้าว่า tosi kuuma อาย คุณหลัวเข้าซาวน่าค่ะ ชวนไปเข้าซาวน่าบ่ไปดอกข้อยกำลังอยากกินอันนี้อยู่ ฉันเปิดซาวน่าไว้วานาว่า ใส่น้ำจิ้มเยอะๆนะคะ โอ้ย บ่ได้กินโดนละ มุมกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย <laughs> ลืมใส่ผักชี <laughs> เอาไหม <laughs> เอาไหมพี่น้อง เราว่าแซ่บกระดอ ใส่ผักชีรอบนี้ จะได้บ่มี ขี้คร้านออกไปข้างนอกมันหนาวพี่น้อง เลยบ่ได้ผักโหระพาเนาะ เด้อ มุมให้เบิ่งอีกกันเด้อ <laughs> เพีย คำใหญ่บ่พี่ดอก เพีย สมเขาอยากมาหลายมื้อ มื้อนี้อยู่บ้านหมดมื้อพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงาน โทรมาก็ตอนโทรมาตอนจนสิฮอดเวลาเฮ็ดงานน่ะ โทรมาถามว่า เธอไปได้บ่พะนะ ตั๋วตื่มซะ โอ๊ย ฉันไปบ่ได้ดอก ฉันอยู่บ้านเพื่อนพะนะ โอนตั๋วไป มันหอมตะไคร้พี่น้อง มาดามเอาตะไคร้ยัดใส่ท้องมัน มาบอกให้ไปยามค่ำๆเนาะ ผู้หนึ่งละคร้านแล้ว คันตื่นขึ้นมาเตรียมตัวไปโลดจั่งซั้นไคแน่ นี่ละรอ รอ รอ รอจั่งซั้นล่ะก็บ่เห็นอันส่งมาเนาะ ก็คิดว่ามันบ่มีงานแล้ว บัดนี้จั่งว่า โทรมา ถามว่าไกลจากบ้านบ่ ไกลเติบอยู่ค่ะ ก็เลย สิรอตั๋วไป ฉันอยู่บ้านเพื่อนว่าซั่น <laughs> แซ่บแฮงพี่น้อง ตัวบักใหญ่ พ่อใหญ่มีแต่ถาม มันตัวใหญ่ขนาดนี้เธอก็กินหมดเหรอ ข้อยก็กินหลายเที่ย บอกว่าบ่กินหลายเที่ยพี่น้อง เลารู้นิสัยไง กินบ่เคยเบิด ยามอยากกินน่ะโลภมาก <laughs> โอ้ย แซ่บเด้ แซ่บเด้ กะว่าไป คันไป ได้ไปเมืองไทยรอบนี้ <laughs> กะว่าคันได้ไป สิกินปลาเผาคักๆพี่น้อง สิกินแต่ปลานี่ล่ะ ไปฮอดน่ะ มักกิน ปลาเผา ใส่น้ำจิ้มหลายๆพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ปาด พี่น้อง คำบักใหญ่ อ้าว แซ่บ มาพี่น้องมากินนำกัน เดิกมาก็หิวข้าวคือเก่า ซ่าง ตอนนี้เอาความแซ่บไว้ก่อน <laughs> เดิกมาเป็นคอยเรื่องทีหลัง มีมาม่าอยู่ มีมาม่าสำรองนะคะ อู้ย พุ้นน่ะ มื้อนี้พี่น้อง เนื้อมันแหมขาวจูนพูน ซัวไปบ้านเฮาเนาะ อยากกินสดๆแหมพี่น้อง โอ้ย สวรรค์จะไปไหนเสีย สวรรค์ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แซ่บแฮงพี่น้อง <coughs> ผู้ลางคนเพิ่นบ่มักกินปลาเนาะ มีน้องสาวหล่า น้องสาวหล่านางบ่ค่อยมักปลา นางว่าปลามันคาว มาดามบ่มีปลาคาวจักตัว มันจะปลาแซ่บ <laughs> กะขอบคุณด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของมาดามฝรั่งขี้งกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีคำติชมหรือว่าจั่งใดอยู่ กะเขียนมาเลยค่ะ ใต้ล่างคลิปค่ะ ต้องการให้เฮ็ดเป็นแบบใด หรือว่าคำเว้าบ่สุภาพหรือจั่งใดกะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย